เออแล้วจะฟอกกับฟอก
ทยอยมาเรื่อย
เออฟอก
เริ่มมาเริ่มมา
ฟอกมันรู้แบบว่าฟอกว่าเฮ้ยแต่มันรู้เวลาอยู่แล้วเนี่ย
ข้าพเจ้าเองวันนี้จะออกทริปกันอีกหนึ่งไฟล์
นี่ทริปแรกปีปีนี้นะ โอ้เลย
อ่ะเดี๋ยวมาดูเพื่อนสมาชิกเรา
เออฟอกมันฟอกมันรู้แบบ ดูนั่นแหละ
แหลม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 
ลากด้วยนะ ลากนายเอกด้วยเว้ยขาอ่อนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ขา ไฟแรกของปีปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไฟแรกไฟแรก
เนี่ยเนี่ยหัวหน้าทริป
หัวหน้าทริป
ยานพาหนะของพวกเรานะ
โตมันนะ เอาลงเฟซมาได้ป่ะลงเฟซ
เจส
ได้เป็นสมาชิกนะครับ นะ เออ
แหมมี back มี background เป็นวัด
ขับขับใครกัน
แปดโมง
ที่ไหนวะนาวง ไอ้ข้าวมันไก่สามร้อยเจ็ด
เออแปดโมงเพราะที่นู่นมีเพื่อนรออยู่ไง
เข้าไปดูรูปบ้างป่ะล่ะน้ำเขาลงรูปให้เพิ่งลงให้
ครับ
เข้าไปดูรูปรูปรูปงานนั่นแหละเออ
นี่ก็มีพี่อีกคนหนึ่ง
ครับ
เพิ่งลงพอดีนางถึงจะเพิ่งลง
ยิ้มสวยหน่อยคุณเล็ก
คุณเล็กยิ้มสวยหน่อยครับ
อ่าไม่
อ่
อ่า
เปิดหน้า
า
เห็นไหม
แล้วจะไปรู้เหรอว่าพี่เล็ก
ยิ้มสวยเลยไหม
สวยเลยครับ
อ่าไม่เปิด
ยิ้มสวยเลย
ไม่เปิดหน้าใครจะไปรู้
รู้ ปิดหน้าอย่างนี้ไม่ใช่ใคร
แล้วไปดูไปดูเข้าไปดูรูปยังไงนะ
จุดพักรถ เดี๋ยวจะได้ไม่ลืมแม่ค้า เล่นแล้วครับเสริมเสริมพลังแล้วครับหัวล่างเราเสริมพลังแล้ว
เอ๊ะขนาดเนื้อนิ่มแต่เปลือกมันเหนียว
นี่
เมื่อวานถ่ายไปแล้วรูปนี้
ผมก็เลยบอกแล้วว่าบอกเนี่ย
พักเติมพลังกันเต็มเหนียว
เดี๋ยวตูกินยังอ่ะ
กำลังครับ
น่ะน่ะโดนโดนกินแล้วเราอดเลยไหมบอกให้มากินนี่
อ่า
ร้านนั้นน่ะเหรอ
อ่า ผมก็ลืมบอกไป
เป็นไงล่ะเป็ด บอกแล้วบอกอย่าไปกินตรงนู้นให้มากินตรงนี้ ไม่เข้าที่ยังไม่เข้าที่ ยังไม่เข้าที่ยังแรงไม่พอ เซตอีกแล้วยังแรงไม่พอ ช่วงนี้ช่วงจุดพักรถ เดี๋ยวมาดู ผ่อนคลายเอริยบถกัน
ข้ามจังหวัดเลย
เฮ้ย
มือหลวมนะมือหลวม
อ๋อแสดงว่าหนองคายนี่ต้องล่องใต้
เจ็ดเจ็ดหมื่นไขมือ
อ๋อ
ไขก่อนไขก่อน
มือหลวม
มือหลวมแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิถ้าจังหวัดเลยก็ขึ้นเหนือดิ
เยอะครับกลุ่มเราเยอะแยะ มากมาย นู่นน่ะไกลๆนะอีกมุมหนึ่งอีกเต็นท์หนึ่ง บาป อันเนี้ยอิ่มแน่นอนชัวร์ ช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงเติมพลัง
ไม่กินไม่มีแรงนะ
เดี๋ยวได้พลังข้าวมันไก่ไปแล้วครับเดี๋ยวอัดยาว พอถึงปั๊มปั๊บจอดนอนเลย อิ่ม สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาบอกว่าขากลับเขาเขามีรถให้กลับไหมเนี่ย
มีมีมี มี
ลงชื่อไว้
ไอ้เก้ ถ่ายสาวสวยแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ present ด้วยเลยครับขายอะไร
ขายกล้วยทอดลูกชิ้นปิ้งแหนมปิ้งค่ะ
โอ้เยี่ยม
จากนี่ไปหัวหินครับ เมื่อไหร่
เราต้องไปถ่ายเฉพาะคนสวยสองคน
นี่ซุ่มซุ่มอยู่ใน อยู่ในม่านบาหลี
ใช่กย
นี่จุดจุดพักของเรา พักดื่มน้ำปัสสาวะกันให้เป็นที่เรียบร้อย
ไม่มันเป็นตะคริวนี่เป็นยังไงต้องถามตัวเองไง
ถ้าจะไปเขาตะเกียบต้องต้องเท่าอีกเท่าตัว
นี่ต้องปรึกษานี่นี่ตะคริวเป็นมาทุกอย่างแล้วถามฮะรู้กันนะนะรู้กัน
พอหนักเข้าในต่อยางเลยทีนี้ล้มก่อนก็ยางร่วง
เขาตะเกียบต้องอีกสองเท่าตัว
อยู่ไหน
เพราะว่า เพราะว่ามันใหญ่
ขาแรงมากันแล้ว
ใส่สปีด อ้าวผมมียางให้เปลี่ยนคิดสิบบาทปะเรียบร้อยแล้ว
จะจะยังไงให้น้าสมพิษจะรั่วเฉพาะไม่แรงใช่ไหมฮะ
เฮ้ยยาผมเนี่ยผมจำได้เนี่ย
หมาแรงไม่ค่อยรั่ว
อ๋อเส้นนี้แหละเนี่ยเส้นที่หลักฐานใช่ไหม
เส้นนี้แหละนะเอก
หลักฐาน
แล้วจิ้มเองไงนะผมไปแล้ว
ทิ้งเหรอ
ฮะ
ใช้ได้ประโยชน์ดิ
ไม่วันนั้นวันที่แกเป็นตะคริวแล้วแกแอบเจาะยางอ่ะ
แล้วรั่ว
เอามาครับ
ถ้าจุ่มใหญ่นะจุ่มเล็กใส่ได้
ได้ได้
เปิดลมหมดได้ยัง
ถ้าจุ่มใหญ่นะจุ่มเล็กใส่ได้
พอไหม
รถพวกนี้ยางขอบลวดเนี่ยโอ้โหใส่ยาก
เนี่ยเนี่ย
แข็ง
ที่งัดแบบนี้ดี
อ๋อหมดแล้ว
เออมันไม่ทำให้ขอบเนี่ยเสีย ถ้าเหล็กเนี่ยเรางัดไม่ดีนะมันถ้ามันแข็งกว่าในขอบเนี่ยเป็นรอย
อ๋อออกอ่ะอ๋อนึกว่าไม่ออกนี่มันแข็งดิ อันนี้มันจะแข็งอันนั้นจะไม่ค่อยแข็ง ไอ้นั่นเนี่ยต้อยมาทำผมหักไปสองอันเลยบาง
ตึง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 
วันวันนั้น
เบียร์กระป๋องหนึ่ง
มาจาก
เดี๋ยวมีแรงปั่นได้อีกยาวเลย
รายได้ดีกว่า
เล่นอะไรกันล่ะ
พันห้า
กะเพราสิครับมามาไกลขนาดนี้ต้องกินกะเพราครับ
กะเพราอีกแล้วเหรอ
กรุงเทพไม่มี
อาหารด้านโน้นก็มีพี่วิโรจน์ด้านในโน้นน่ะ อ่าลง ถ้าไม่อยากเดินไกลก็ตรงนี้แหละ
โอ้โห งานนี้ได้กินไกลแล้วนะสมพิษ
ครับ
สั่งได้เลยอ่ะ
สั่งได้เลย
สั่งแล้วไปกินที่เลยอ่ะ
โอ้ย
สั่งได้เลย แม่ค้าที่สวยแล้วถ่ายนานๆนะซูมใกล้ๆเดี๋ยวเขายิ้มได้สวยบอกให้น้องเขายิ้มด้วย
อย่างนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวลง YouTube แล้วเนี่ย
อ่าจัดไป
ค่ะ กำลังกิน
นั่นแหละครับ ธรรมชาติดีครับ นี่ มันเผา
จ้าข้าวเหนียวปิ้งจ้า เหนียวนุ่มอร่อยค่ะข้าวเหนียวปิ้ง
ร้านน้ำอยู่
มาเมื่อกี้ไม่รู้นะเนี่ย นี่นี่นี่
กาแฟโบราณชาโอเลี้ยงลำไยมะตูม
อ่า present ด้วย present ด้วย
กระเจี๊ยบ หวยน้ำยาอุทัยน้ำยาอุทัยฮะ
น่าโอ้โหไหนนั่นจะอุทัย
เนี่ยน้ำ
นี่นี่
น้ำลอยดอกมะลิ
โอ้โห
น้ำกระเจี๊ยบกับน้ำลำไยครับ
เป็นไงพี่เจออะไร อ่าปลาตะเพียนปลาตะเพียน เครื่องจักสาน สวยๆครับ นี่ตลาดโก้งโค้ง ของเยอะครับของเยอะ
กินเหรออ่าโอเคโอเค อ่ะให้ไปให้กวางหน่อย อ่ะ
หาดูยากครับ
ตัวเองไม่กินใช่ไหมอันนี้จะไปขอกินกับใบตอง
ได้ค่ะใส่กระจาดเลยค่ะใส่กระจาดเลือกได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ตลาดโก้งัโค้งนะคะ
บ